ที่ 9 มีจำนวนยอดดังนี้ ผู้ฝึก 17 นาย ผู้ช่วยผู้ฝึก 37 นาย ครูใน10 237 นาย ครูทหารใหม่ 244 นาย และทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2560 ผลัดที่ 2 จำนวน 1,592 นาย รวมทั้งสิ้น 2,127 นายครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ในห้วงวันที่ 1 วันที่ 3 และวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 โดยมียอดกำลังพลรายงานตัวเข้าหน่วยจำนวนทั้งสิ้น 1,810 นาย กองพันทหารม้าที่ 19 กองพลทหารราบที่ 9 84 นาย กองพันทหารช่างที่ 9 กองพลทหารราบที่ 9 80 นาย กองพันทหารสื่อสารที่ 9 กองพลทหารราบที่ 9 35 นาย กรมทหารราบที่ 9 404 นาย กรมทหารราบที่ 19 376 นาย กล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทกับทหารใหม่
ที่ผมได้พบกับพวกเราทุกคน อย่างเป็นทางการในวันนี้ และขอต้อนรับ ทหารใหม่ ทุกคนเข้ามาเป็นสมาชิกของกองพลทหารราบที่ 9 ด้วยความยินดียิ่ง และในโอกาสนี้ขอแนะนำผู้บัญชาชั้นสูง ในกองพลทหารราบที่ 9 ให้ทหารใหม่ได้รับทราบ ตามลำดับ กองพลทหารราบที่ 9 เป็นกองพลจนเป็นที่กล่าวขานในนามกองพลเสือดำ ปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ รวมทั้งปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อย ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และกาญจนบุรี ซึ่งนับเป็นความไว้วางใจ ของผู้บัญชาทุกระดับ ที่มีต่อกองพลทหารราบที่ 9 อาสุสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่ 1 ดวงวิญญาณของนักรบผู้กล้า แห่งสมรภูมิทุ่งลาดหญ้า เดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร เทพยวรางกูล
ม.3 ครับ
เป็นป่ะ
ไม่ก็ตามเนื้อผ้าครับ
แล้วไปทำอะไรเป็นคนประจำรถถังไหมวะหรือเป็นอะไรการตลาดเนี่ย
ก็ลักษณะท่าทางน่าจะเป็นคนสูตรกรรมครับ
พ่อแม่ห่วงครับ ไม่ห่วงครับ ทำไม
ในนี้
อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะ ครับพี่ ขาแม่งใหญ่นะแต่ก็ดีนะ structure มันได้ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
น้ำหนัก 115 กิโลครับ
ไม่เกิน โอ๊ต
พระราม 9ครับ
จบเลยมา
ม.3ครับ
บ้านอยู่ไหน
สุพรรณบุรีครับ กับผมพลทหารสุภกรหอสภาวรงค์